ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับเข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์นะให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับกดติดตามแล้วมันไม่แจ้งเตือนนะผมขอแนะนำเลยนะครับกดยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่นะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนปรับเป็นทั้งหมดด้วยนะครับทุกคนรับชมคลิปพร้อมกันเลยนะครับไปกันเลย
โอเค สวัสดีครับทุกคน พบกับผมทอมมี่จังนะครับทุกคน แล้วตอนนี้นะครับเกม Pet Simulator X ได้ทำการอัปเดตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ก็คือมันเอา Halloween Event มานั่นเองนะครับทุกคน แล้ว Halloween Event นี้ก็คล้ายๆกับปีที่แล้วเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มแมวยักษ์มาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็เราสามารถหาเหรียญ candy ได้อย่างรวดเร็วเลยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไปโลก hardcore แล้ว แล้วมาโลกแรกนะครับ ผมแนะนำนะให้มาตีด่านพิกเซลนี้เลยนะครับทุกคนอ่าหาเหรียญนะครับทุกคน นี่สมมุติใช่ปะผมตีปุ๊บนะครับ ตีทีนึงนะครับ เราจะได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้านเลยนะครับทุกคนนี่ปึกดูสิหนึ่งห้าเจ็ดล้านเลยนะ M เลยนะครับทุกคน แล้วดูสิตอนนี้ผมมี candy ยี่สิบแปด B เลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมมีเป็น B หรือว่าเป็น T นะครับทุกคน <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใน Halloween Event บ้างดีกว่านะ ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับทุกคน ป๋าไปใน Halloween Event เลยนะครับ ปุ๊บ กดตัว E เข้าไป ไหนเอ่ยเนี่ยทุกคนมันก็มาเกิดตรงนี้คล้ายๆกับอ่าปีที่แล้วเลยเนาะ ส่วนอันนี้นะครับผมก็อัพไปหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ขอโทษที่ไม่ได้อัพให้ทุกคนดูด้วยนะ แต่ว่ามันพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมันมีอ่าสัตว์ยักษ์ตัวนี้เข้ามานะครับทุกคน คือมันมีอยู่อยู่แล้วแหละปีที่แล้ว แต่ว่ามันมีแค่ตัวนี้นะครับทุกคน ส่วนตัวนี้มันจะอยู่ในอ่าในนี้เลยนะครับ Exclusive Shop นะ แต่ว่า Exclusive Shop ที่เข้ามานะครับทุกคนดูสิ เราใช้แค่ พันสองร้อย โล โลบัคนะครับ แต่เราจะได้คูณสิบ Halloween Gift นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะสุ่มอันนี้ให้ดูนะ ใครอยากให้ผมสุ่มนะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับทุกคน ขอคนละหนึ่งไลค์เท่านั้นนะ โอเคนะครับทุกคน ประมาณนี้เลย ไหนเดี๋ยวเราขอสุ่มหน่อยสิ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า damage นะครับ ไอตัวเขียวๆมัน damage เท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะไม่ถึงหลัก T แหละ ประมาณหลัก B นะครับทุกคน ใช่ ถ้ามันอยู่ประมาณหลัก B นะครับ ผมก็จะไม่ไปโลก โลก โลกแรกนะคะ เอ้ย โลก hardcore นะครับทุกคน เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าโลก โลก hardcore ฟาร์มเหรียญโคตรยากเลยนะครับทุกคน กว่าจะได้เนาะ เออ เรามาโลกแรกเพื่อเอาสัตว์ยักษ์ดีกว่าแหละทุกคน สุ่มเพื่อเอาสัตว์ยักษ์อย่างเดียวเนาะ เออ แล้ว การ drop ของมันนะครับ rate drop ของสัตว์สัตว์เพนกวินอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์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 สาม เองนะครับทุกคน ส่วนในตัวนี้ผมยังไม่รู้นะครับ รู้แค่เพนกวินนะ ประมาณนี้เลยเนาะ เออ แต่ว่ายังไม่หมดนะครับทุกคน ยังไม่หมดนะ ก็คือ Halloween Event นี้จะมีการ spawn ทุกครั้งด้วยนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับ จะมี spawn อ่า หัวเพนกวินยักษ์นะครับ ให้เราตีเนาะทุกคน อ่า ก็คือเราตีเราจะได้เหรียญนะครับ ทุกคนค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะ อันนี้นะครับผมก็ตีไปอะเนาะทุกคน เราได้เหรียญโคตรเยอะเลย ผมบอกแค่นี้แหละ โอเคเนาะ อุ๊ย อันนี้ spawn เหรอเนี่ย เดี๋ยวเราขอดูหน่อยสิ ร้านค้า spawn มันจะมีอะไรมาใหม่ไหมในนี้ ปึ๊บ ไม่มีนะครับทุกคน ยังเหมือนเดิม ยังเหมือนเดิมนะ โอเค ประมาณนี้ น่าจะยังไม่มีอะไรนะครับทุกคน อืม โอเค ประมาณนี้แหละ ประมาณนี้แหละ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน เดี๋ยวคลิปหน้านะ คลิปหน้าผมจะเปิดอันนี้ให้ดูเลย โอเคนะครับ แต่ขอคนกดไลค์ถึง สามร้อย ไลค์ด้วยนะครับ อุ้ยนี่ไงทุกคน มัน spawn แล้ว พอดีเลย ตึ๊บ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  ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย เดินหาก่อนนะครับ เดินหาก่อน มันจะเป็นหัวยักษ์เลยนะ ไหนเอ่ย ไหนเอ่ย น่าจะอยู่ประมาณโลกสุดท้ายปะ วาร์ปไปเลยดีกว่า วาร์ปไปเลยดีกว่า อึ๊บ เอาไม่มี มันขึ้นว่า spawn อ๋อนี่ไง โอ้โห นี่นะครับ มันก็จะหน้าตาแบบนี้เลยนะ ถ้าสมมุตินะครับ เราตีไปเราตีทีเดียวแตกอยู่ อยู่แล้วแหละ ปึ๊บ นี่เห็นปะ มันจะได้หู เยอะมากเลยนะ แต่ว่าถ้ามันอยู่โลกหลังๆ มันก็จะได้เยอะกว่านี้นะครับทุกคน ประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอจบเพียงเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับ ชอบคลิปวิดีโอนี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับทุกคน และแล้วข้อสงสัยของเรานะครับทุกคน เอ่อ สำหรับ Halloween Event นะครับ มาทั้งสองโลกนะครับทุกคน มาทั้งสองโลกเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นโลก Hardcore Mode หรือว่าโลกแรกนะครับทุกคน แล้วอีกอย่างนะครับ โค้ดถามว่ามายัง ยังนะครับ ยังไม่มีโค้ดมา ต้องรอเป็น Lucky Block เลยนะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ บ๊ายบาย